ครับสวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับผมพามารีวิวคันนี้นะครับผมเป็น Ford Ranger ตัว XLS นะครับผมตัวนี้ผมเตรียมส่งมอบนะครับลูกค้านะครับผมอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมเดี๋ยวจะออกเดินทางนะครับตอนเช้าคันนี้นะครับเป็น XLS นะครับผมราคา 919,000 บาทนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับแคมเปญนะครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ก็มีการตกแต่งให้ฟรีรอบคันเลยนะครับผมเฉพาะเดือนนี้นะครับผมหรือลูกค้าอยากออกตอนไหนนะครับก็สอบถามโปรโมชั่นกันได้ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะครับ 170 แรงม้านะครับผมเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูยกสูงเท่ๆเลย XLS นะครับผมเดี๋ยวมาไล่ดูสเต็ปนะครับในการแต่งนะครับผมของแต่ละจุดนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นที่สกู๊ปฝากระโปรงเลยนะผมสกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้นะครับจะเป็นทรงม้าตัวนี้ก็จะผมจะทำเป็นสีม่วง นะครับคอนเซ็ปต์สีดำตัดกับสีม่วงนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านเห็นไหมครับพื้นที่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นสีดำด้าน แล้วก็ม้าเป็นสีม่วงแล้วก็ ตัวขีดคาดยาวตัวนี้ผมก็จะทำเป็นสีม่วงตอนนี้เราก็เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับผม ลูกค้านะครับยังไม่มีไอเดียในการแต่งผมก็แนะนำนะครับในการแต่งให้กับลูกค้า อะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับผมตัวนี้ก็จะติดเป็นสีม่วงเป็นการพ่นสีทำสีใหม่นะครับตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับผมกระจังหน้าตัวนี้เป็นของคิงคานะครับผมฟอนต์ FORD ตัวนี้ผมก็จะทำเป็นสีม่วงนะครับขอบสีม่วงนะตัดด้วยสีดำเงาเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะออกแบบให้กับลูกค้าแล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับผมตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับเป็นไฟ LED เป็นสีส้ม นะครับตัดกันนะครับสวยงามเลยกระจังหน้าดำเงานะครับแล้วก็ขีดด้านข้างนะครับขีดด้านข้างตัวนี้ ด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัว C เล็กนะครับผมรับกับไฟตัว C ใหญ่ แล้วก็ขีด3ขีดเป็นสัญลักษณ์ของตัว Ford Mustang เขานะครับผมเป็นขีด3ขีดที่กระจัง นะครับ ส่วนกันชนเหล็กนะครับผมตัวนี้เป็นของ Outlander นะเป็นกันชนเหล็กของ Outlander ตัวนี้นะครับผมเป็นกันชนเหล็ก นะ แล้วก็ข้างล่างตัวนี้ผมก็จะ สั่งพ่นทำสีใหม่นะครับตัว Outlander ตัวกันกระแทกนะครับกันกระแทกเหล็กด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็มีชุดลากจูงนะครับด้านหน้าตัวนี้เท่เลย นะครับถ้าลูกค้าอยากได้แต่งเป็นสไตล์นี้หรืออยากได้เป็นสีแดงนะครับผมก็เดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับแบบไหนสวย ตัวนี้นะผมจะเป็นไฟ LED reflector นะครับผมแผง LED อยู่ด้านข้างส่องเข้าไปที่โคมนะครับทำให้ไฟไม่ฟุ้งกระจายตัวนี้จะเป็น LED นะครับและมีระบบไฟนะครับปิดเปิดไฟอัตโนมัติด้วยตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีตัวนี้เป็นไฟตัดหมอก นะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมตัวนี้ก็จะติดด้วยนะครับเหมือนไฟเลี้ยวกระพริบเห็นไหมครับเท่เลยไฟตัดหมอกก็อยู่ด้านนี้นะครับผมตัวนี้จะไฟตัดหมอกจะติดข้างใดข้างหนึ่งนะครับถ้าเราเลี้ยวองศานะครับไปที่ด้านขวามือนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะติด นะครับ โป่งล้อนะครับผมตัวนี้จะเป็นโป่งล้อนะครับแบบมีหมุดนะแบบมีหมุดนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กและยางนะล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็ก AA Vampire นะครับผมลายก็คือว่าผมเลือกลายที่ว่าเป็นสีม่วงนะครับผมเพราะคอนเซ็ปต์ของลูกค้าคือสีม่วงคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กลายสีม่วงออฟเซ็ตตัวนี้นะครับผมจะ-18นะครับของ AA นะครับมุกสวยไหมครับสวยเลยนะครับผม เลือก แม็กลายนะครับขีดสีม่วงให้กับลูกค้าหรือยางนะครับผมยางตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นยางดีสตินะครับผมก็ 275/55 R20 นะครับเป็นของดีเซนติแล้วก็ตัวนี้ก็จะมียกหน้า2หลัง1นะครับ ล่างตัวนี้นะครับบันไดตัวนี้นะครับก็จะเป็นบันไดของ TWI นะครับผมตัวนี้ก็จะ นะครับก็จะมีไฟนะครับเวลาเปิดประตูนะครับผมตัวนี้ก็จะมีไฟเห็นไหมครับ จะมีไฟแล้วตัวนี้ก็ไปทำสีใหม่นะครับเป็นสีม่วง นะครับก็สั่งพ่นสีใหม่ บันไดเหล็กนะครับผมแล้วก็ตัว สติ๊กเกอร์ตัวนี้ก็เป็นของ Shooter นะครับผมแล้วก็ Ford Performance ตัวนี้ก็ออกแบบให้กับลูกค้านะครับผมปกติลูกค้ายังไม่มีแบบนะครับอยากได้เป็นตัวลูก sniper เป็นตัว Shooter ตัวนี้นะครับผมแต่ด้านหลังผมก็เพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปเลยนะครับผมก็คือตัวนี้จะเป็นขีดนะครับผมจะเป็นคำว่า Raptor นะครับผมแล้วก็จะมีสีม่วงคาดด้วย ครับอันนี้เราก็เพิ่มเติมให้กับลูกค้า ต่อมานะครับผมมาที่ roll bar roll bar ตัวนี้นะครับผมก็คือ roll bar ของ Outlander ตัวนี้จะเป็นทรงปืนนะครับผม สังเกตง่ายๆเป็นทรงปืนแล้วก็จะมีไฟเบรกนะครับดวงที่4นะครับด้านบนแล้วก็เป็นไฟถอยนะครับ2ดวง ด้านบนเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นดวงที่3อุปกรณ์ของเดิมแล้วก็คือลูกค้าตอนนี้ผมก็เอาพวก บันไดข้างแล้วก็กันชนหลังนะครับผมเก็บไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพรุ่งนี้เดินทางผมก็จะขึ้นนะครับผม ส่งมอบลูกค้า ตัวนี้การกระแทกนะครับผมฝากระบะท้ายตัวนี้เป็นฟอนต์ FORD ตัวนี้ก็ผมก็จะตัดเป็นขีดม่วงนะจะไม่ได้มีม่วงเต็มเลยนะครับผมเราจะออกแบบเป็นขอบม่วงนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมี XLS นะครับก็จะมีกล้องถอย นะครับตัวนี้จะเป็นกล้องถอยหลังกล้องถอยหลังเลยนะครับ จอที่หน้าจอกลางขนาด10นิ้ว แล้วก็มีคำว่า Ranger ตัวนี้เป็นอะคริลิกนูนนะครับผมก็พ่นสั่งพ่นเป็นสีม่วงเช่นเดียวกัน ต่อมานะผมมาที่กันชนด้านท้ายตัวนี้เราเปลี่ยนชุดให้กับลูกค้าใหม่นะครับผมตัวนี้กันชนด้านท้ายตัวนี้นะครับเป็นของ Outlander แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับจะมีไฟถอยเวลาถอยตัวไฟตัวนี้ก็จะจ้าขึ้นนะครับแล้วก็ห่วงนะครับห่วงลากจูงตัวนี้ก็จะพ่นเป็นสีม่วงเช่นเดียวกันแล้วปกติที่เห็นกันแต่ไม่มีค่อยมีชุดลากเรือนะครับผมตัวนี้ก็จะใส่ชุดลากเรือให้กับลูกค้านะครับก็พ่นเป็นสีม่วงนะครับลูกบอลลากเรือตัวนี้นะครับผมก็ถ้าออกกับผมนี่แถมชุดนี้หมด นะครับ ไฟนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นไฟ Full LED เขาเลย ปกติไฟตัวนี้จะเป็นโคมแดงของ XLS นะครับ เราเปลี่ยนยกชุดนะครับ เปลี่ยนทั้งโคมเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น Full LED นะครับ แล้วก็ตัว ไฟตัวนี้จะเป็นกันรมดำ นะครับ มีชุดครอบกันกระแทกด้วยนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับผมตัวนี้ก็มีที่เหยียบขึ้นนะครับ ด้านบน เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมตัวที่ภายในบ้างนะครับว่าภายในตัวนี้จะเป็นอย่างไร ภายในนะครับของตัว XLS จะเป็นโทนดำนะครับ หน้าปัดจะขนาด 8 นิ้วนะครับ หน้าปัดเห็นไหมครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับมาจากโรงงานเลยนะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงาน เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ แล้วตัวนี้ก็มีระบบ Auto Start Stop ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับผมถ้าเราจอดนะครับจอดหยุดนิ่ง ตัวนี้ก็จะดับเครื่องเองนะครับ หรือจะสตาร์ทเองได้นะครับ เพื่อประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น หน้าจอกลางตัวนี้นะครับขนาด 10 นิ้ว เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับผมตัวนี้นะครับ หน้าจอใหญ่เลยทีเดียว โทนนะผมก็จะเป็นโทนดำเห็นไหมครับ เวลาเปิดฝาถังน้ำมันนะครับผมก็สามารถ กดที่ เปิดประตูนี้ได้ เป็นอย่างไรครับ Ford Ranger ตัว XLS คันนี้นะครับ แต่งให้กับลูกค้านะครับ แต่งสวยแล้วก็มีการแนะนำนะครับ ผมให้กับลูกค้าไม่ใช่แนะนำเฉพาะตอน ส่งมอบนะครับ ผมหลังส่งมอบแล้วก็มีบริการให้กับลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยอะไร ผมก็แนะนำให้ลูกค้าหมดนะครับ สามารถโทรสอบถามผมได้เลยนะครับผมเราจะไม่ทิ้งนะครับหลังการขายนะครับ ถ้าลูกค้านะครับ ผมยังลังเลอยู่นะครับ หรืออยากสงสัยเรื่องไหนนะครับ ก็สามารถโทรพูดคุยกับผมได้นะครับผมจารึกที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ